การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง โดยการนำของนางแพรวิภาภูสงัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง คณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้ที่เท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนในทุกพื้นที่ นโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เข้าถึงง่ายและเหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้ขับเคลื่อนการดำเนินการโดยมีแนวทางสำคัญดังนี้ หนึ่ง การจัดทำ e-portfolio เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำ e-portfolio ที่สะท้อนการพัฒนาตนเองและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ e-portfolio ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน พี เอ และการประเมินอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดขั้นตอนการประเมินวิทยาฐานะ มุ่งเน้นการประเมินที่ยึดผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง การพัฒนาบทเรียนสำหรับการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สองจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูออกแบบบทเรียนที่ตอบสนองต่อทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ห่างไกล เด็กกลุ่มเสี่ยงและเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สองจุดสอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาผ่านการเรียนรู้จากบทเรียนสำหรับการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ผลลัพธ์จากการดำเนินงานตามนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน สามารถจัดทำ e-portfolio เพื่อใช้สะสมผลงานและประกอบการประเมินต่างๆ ได้ สอง ครูทุกคนสามารถออกแบบบทเรียนสำหรับการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่เหมาะสมกับทุกกลุ่มเป้าหมาย สาม เด็กและเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง และที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ได้รับโอกาสกลับเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ ผ่านบทเรียนสำหรับการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ได้อย่างเท่าเทียมและมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เพื่อสร้างการศึกษาที่เท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิต และมุ่งสู่อนาคตที่ยั่งยืนของเด็กและเยาวชนไทย เพราะเลยหนึ่งเป็นหนึ่งเดียว องค์กรเข้มแข็งสร้างคนดีมีความสุข